น้ำมันเดือดแล้วลองน้ำมัน ใช้หัวเป็ดสักหนึ่งหัวนะครับ พอเดือดได้ที่แล้วก็ตามด้วย หัวเป็ดนะครับ ก็นำลงทอดได้เลยครับ หัวเป็ดนั้นหาซื้อได้มาจากร้านแช่แข็งเจ้าหนึ่งนะครับ ซึ่งราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับ หัวเป็ดทอดนี้เหมาะเหลือเกินนะครับสำหรับกินเป็นกับแกล้มนะครับ กับแกล้มชั้นดีเลยทีเดียวนะครับ ทอดจนเริ่มเหลืองกรอบนะครับ ทอดนี่ก็ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะครับ การทอดหัวเป็ดนี่อาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับ นำเป็ดทยอยลงทอดเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครไม่ชอบการทอดนะครับกลัวอ้วนนะครับ ท่านก็สามารถนำไปย่างไฟได้เช่นเดียวกันนะครับ ทอดไปเรื่อยๆครับ อันไหนสุกก็ตักออกคีบออกมานะครับ ทอดให้กรอบโดยการสังเกตฟองน้ำมันนะครับ ถ้ามันสุกกรอบน้ำมันจะฟองน้อยๆนะครับ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเมนูกับแกล้มของเราวันนี้ครับ หัวเป็ดทอดเกลือนะครับ จัดใส่จานพร้อมรับประทานได้เลยครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปหน้านั้นผมจะมีเมนูอะไรมาฝาก กดติดตามรอได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม